สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวที่ Lugano ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Lugano แล้วนะคะ วันนี้นะคะเขามีงานด้วยค่ะ มีงานการแข่งจักรยานนะคะ จริงๆเขามีมาแล้วประมาณ2-3 วันแล้วค่ะ แต่ว่าพี่เหมียวเพิ่งจะได้เข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ งานแข่งจักรยานผาดโผนนะคะ ก็เขาจัดขึ้นเล็กๆค่ะ เป็นงานเล็กๆเนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ
Andiamo fino lì, eh? Stare col piede a terra.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณลานที่เขาใช้จัดงานนะคะ ตอนเย็นนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ จะเป็นคอนเสิร์ตของเด็กๆกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่าคนมาเที่ยวไม่เยอะเลยค่ะ คนค่อนข้างจะน้อยนะคะ มีประปรายค่ะ คนสวย <laughs> นี่บอกช้าไปหน่อยนึง เพิ่งเปิดดูในเฟซเมื่อกี้เจอ
ไม่เป็นไร
ชุดได้มาชุดเดียวนะคะ
ไม่รู้ค่ะนั่นก็สวัสดีค่ะ
คนสวยของ Lugano ของเรานะคะ คนนี้ วันนี้มาไปไหนคะคุณน้อง
ไปฝั่งโน้นค่ะ ไปการเรีย
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปเดินชมรอบๆบริเวณงานก่อนนะคะ อันนี้เป็นธูปหอมนะคะ ชูดา ที่นี่นะคะทุกๆวันเสาร์เขาก็จะมีตลาดนัดค่ะ รู้สึกว่าจะมีวันอังคารด้วยนะคะ มีวันอังคารกับวันเสาร์ค่ะ อาทิตย์ละ2ครั้ง มาเห็นของเก่าพวกนี้นะคะ คิดถึงตลาดนัดที่สเปนเลยค่ะ ตลาดนัดขายของเก่าที่สเปนก็จะมีของพวกนี้นะคะ
Gli attrezzi questi.
บางร้านนะคะ ตลาดนัดในที่นี้นะคะ เขาก็ห้ามถ่ายรูปด้วยนะคะ รู้สึกเราจะโดนดุอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> เขาไม่ให้ถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้นะคะลุงเขาก็กำลังคุยเตรียมงานของคืนนี้อยู่นะคะ ดูเหมือนคนจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ
30 sul palco di Piazza Riforma.
อีกประมาณ 5 นาทีนะคะ คอนเสิร์ตเขาก็จะเริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานเพียงใดค่ะ
Fissa per questo o solo per ricaricare batterie? Sarebbe fissa.